เพจสุพัฒน์แชร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มกำไรนะครับ อันดับแรกนะครับ อยากอธิบายความหมายของคำว่าประสิทธิภาพก่อนนะครับ คำว่าประสิทธิภาพนะครับ ก็คือเกิดมาจากการที่เราสามารถสร้าง output นะครับ หรือผลงานนะครับ ได้จาก input ที่น้อยลงนะครับ ยิ่งถ้าหากเราสามารถสร้างผลงานได้มากนะครับโดยที่ใช้แรงน้อยหรือใช้ทรัพยากรน้อย หรือใช้เงินน้อยลงอะฮะ อันนี้ฮะเราก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งการเพิ่มประสิทธิภาพอะฮะมันจะเป็นแนวทางของการที่เราจะทำให้เรามีต้นทุนที่น้อยลง เมื่อเรามีต้นทุนที่น้อยลงแล้วอะฮะก็จะทำให้กำไรเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วคราวนี้มาคิดกันต่อนะครับว่าแล้วเราจะเพิ่มประสิทธิภาพใน การทำงานหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของงบการเงินของเราได้ยังไงบ้างนะครับ สำหรับประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราอยากที่จะเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยก็คือเราต้องรู้งานก่อนนะครับ ว่างานที่เราทำเนี่ยมีลำดับ workflow ยังไงบ้างนะครับ อันที่สองนะครับก็คือมีการฝึกฝนนะครับทำให้เกิดความเชี่ยวชาญ เมื่อเรามีความรู้นะครับ ความเชี่ยวชาญทั้งสองอย่างประกอบกันนะครับ แล้วก็มีการฝึกฝนอยู่เรื่อยๆนะครับ เราก็จะทำงานนี้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ การที่เราทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คืองานมันเสร็จเร็วขึ้น ก็คือมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้เวลาน้อยลงในการทำงานหนึ่งชิ้นนะฮะ เราก็จะสามารถสร้างผลงานได้มากขึ้นนะครับ ผลิตสินค้าได้มากขึ้น สร้างบริการที่ดีให้กับลูกค้าได้มากขึ้นนะฮะ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะขายสินค้าได้มากขึ้นด้วยเหมือนกัน นะฮะ อันเนี้ยก็เลยเป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ จากความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญ นะฮะ สำหรับในงบการเงินเองนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งจะมีอัตราส่วนทางการเงินนะครับ ที่ใช้วัดประสิทธิภาพในการทำงานของสินทรัพย์แต่ละตัวนะครับ เขาเรียกตัว asset turnover นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับ อัตราส่วนนี้ฮะ ก็คือเขาจะเอาที่ยอดขายเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วยตัวสินทรัพย์นะครับ แต่ละประเภทนะครับ ถ้าเป็น asset turnover นะครับ ก็คือจะเอาตัว total asset นะครับ เป็นตัวหาร ดังนั้นวิธีการในการที่จะเพิ่ม asset turnover หรือประสิทธิภาพในการใช้สินทรัพย์ของเราอะฮะ ก็คือเราควรที่จะใช้ asset ให้น้อยที่สุด นะครับ เพราะยิ่งเราใช้ asset น้อยเท่าไหร่นะครับ แต่สามารถสร้างยอดขายได้มาก อันเนี้ยก็จะยิ่งทำให้ตัว asset turnover ยิ่งสูงนะครับ ซึ่ง asset turnover ที่สูงอะฮะ มันก็จะนำมาสู่ เรื่องของ อาร์ โอ อี หรือผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้น นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับคำถามถัดมาก็คือแล้วเราจะลด asset ลงยังไงนะครับเพื่อที่จะให้ ยอดขายเพิ่มขึ้นโดยที่ใช้ asset น้อยลงนะฮะคำตอบหนึ่งก็คือแทนที่เราจะซื้อสินทรัพย์นะครับเป็นเจ้าของครอบครองมันนะครับเราอาจเลือกที่จะเช่านะครับเพราะจริงๆคือเราต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์นั้นเราไม่ได้ต้องการที่จะครอบครองนะครับเว้นแต่ว่าสินทรัพย์ที่เราซื้ออะมันมีโอกาสที่จะมีมูลค่าโตขึ้น นะฮะเช่นที่ดินนะครับเพราะถ้าหากเราซื้อที่ดินเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับตัวแรกก็คือเราได้ใช้ตัวที่ดินตัวนั้นนะครับตัวที่สองก็คือถ้าที่ดินตัวนี้ฮะมีความเจริญเพิ่มขึ้นในอนาคตนะฮะมูลค่าของที่ดินตรงนี้ก็จะสูงขึ้นนะฮะดังนั้นตัวนี้ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือได้ทั้งการใช้ประโยชน์ของสินทรัพย์แล้วก็มีโอกาสที่จะได้กำไรจากการเติบโตของที่ดินนะครับแต่กำไรตรงนี้ฮะมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราขาย นะฮะดังนั้นความหมายก็คือเราอาจจะต้องย้ายทรัพย์สินนะฮะไปในทรัพย์สินอื่นในอนาคตถ้าหากสมมุติว่าที่ดินตรงนี้ฮะมันโตไปเยอะๆนะฮะซึ่งก็จะมีต้นทุนตรงนี้ฮะค่าที่เราต้องย้าย ออฟฟิศหรือโรงงานนะครับเพื่อที่จะ take profit ตรงนี้ขึ้นมานะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อในการพิจารณาแต่ถ้าหากเราเช่าอะฮะถ้าเราไม่พอใจเราก็สามารถที่จะย้ายทำเลมันก็จะทำได้ง่ายกว่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีในการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของสินทรัพย์นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีตัว สินทรัพย์ที่อัตราส่วนทางการเงินอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ที่เราใช้วัดนะครับเช่น ตัว account receivable turnover นะครับหรือดูเรื่องของลูกหนี้การค้านะครับว่ามีระยะเวลาเก็บหนี้ที่ยาวนานแค่ไหนนะครับยิ่งเราต้องเก็บหนี้ยาวนานนะฮะอันนี้ก็คือเงินเรายิ่งจมเยอะนะครับก็เหมือนเราบริหารตัวลูกหนี้เนี่ยได้ไม่มีประสิทธิภาพแต่ถ้าหากเราสามารถเก็บหนี้ได้เร็วนะครับอันนี้ฮะการบริหารลูกหนี้เนี่ยก็จะยิ่งดีความเสี่ยงที่เราจะเผชิญกับหนี้เสียเนี่ยก็จะน้อยลงนะฮะนอกจากนี้ก็จะมีตัว inventory turnover นะครับซึ่งเป็นตัววัดประสิทธิภาพของตัวสินค้าคงคลังที่เรามีฮะว่าสามารถขายออกไปได้เร็วแค่ไหนนะครับยิ่ง inventory turnover สูงนะครับก็คือมี inventory day เนี่ยยาวนานอันเนี้ยก็จะยิ่งไม่ดีนะครับเพราะว่าเงินเราก็จะไปจมอยู่ในตัว สินค้าคงคลังเหมือนกัน ถ้าหากเรายิ่งขายสินค้าเหล่านี้ฮะออกไปได้เร็วเท่าไหร่อะฮะอันเนี้ยก็จะยิ่งดีเท่านั้นนะครับเพราะว่าเงินก็จมอยู่ไม่นานนะครับแล้วก็โอกาสที่ตัวสินค้าคงคลังเนี่ยจะเสื่อมสภาพหรือว่าหมดอายุล้าสมัยก็จะน้อยลงนะครับดังนั้นถ้าหากเรายิ่งสามารถลดตัวแกปของ inventory day ได้น้อยลงนะฮะอันนี้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้มากขึ้น นะฮะทาง โตโยต้า เองก็มีการ ใช้นโยบายตรงนี้ฮะในการที่จะลด inventory day ของตัวเองลงนะครับ ก็คือใช้ระบบที่เรียกว่า lean management นะครับ ก็คือลดเรื่องของ inventory เนี่ยให้น้อยลงนะครับ หรือที่เราเรียกว่า just in time นะครับ ก็คือใช้ inventory เนี่ยให้น้อยที่สุดนะครับ แต่ว่าคนที่แบกภาระ inventory เนี่ยจะไปอยู่ที่ supplier ของ Toyota นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในวิธีนะครับที่จะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการบริหารสินทรัพย์ แล้วก็ช่วยในการลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มกำไรให้กับองค์กรนะครับ ซึ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นนี้ฮะเราก็จะสามารถนำไปใช้ในการปลดหนี้ หรือว่าตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้องค์กรหรือบริษัทนะฮะมีความน่าสนใจที่มากขึ้นนะฮะ ก็วันนี้ผมแบ่งปันเนื้อหาเท่านี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ยังไงฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในเพจสุพัฒน์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ